สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามชีวิตช่างตัดผมท่านหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าเขาจะเป็นคนยังไงกัน มาดูกันเลย ตอนนี้นะคะเขากำลังนั่งรอไก่ย่างอยู่ เราใช้ให้เขาลงไปซื้อไก่ย่างกับส้มตำมาดูว่าปฏิกิริยาของเขานะคะ ตอนเห็นเราแอบถ่าย เขาจะเป็นยังไง ตอนนี้เขากำลังรอจ่ายตังค์อยู่นะคะ เรามาดูเขาเดินมาแล้วค่ะ <laughs> ชี้หน้า
ตัวหล่อนะเจี๊ยบนะตัวหล่อนะตัวหล่อนะเอาตีนนะหัว
เอาเขาสิติดตามชีวิตซุปตาร์เนาะ
บอกซะโคตรขม ตากูซื่นปะนี่เหรอมันเมื่อนึงเสียไปหรือวะเนี่ย
อืมแซ่บเอาไปกินซะ